รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์อย่าลืมนะครับพบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่าย สามโมงเป็นต้นไปแล้วก็การดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus จะได้เอาไว้ฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังได้ด้วยเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับการดาวน์โหลดก็ง่ายมากๆได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ iOS ด้วยเข้าไปที่ Play Store ก็ได้หรือ App Store ก็ได้แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยยอยักษ์สระอุทอทหารทอทงนอหนูสระอาพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยเท่านี้ก็สามารถจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้แล้วนะครับเชิญได้เลยนะครับส่วนคุณผู้ฟังที่ร่วมกิจกรรมกับเรานะครับสามารถไปตรวจสอบรายชื่อคนเก่งและผู้โชคดีได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู แค ยู ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท วาย ยู ที ซี เอ อาร์ อี วาย โอ ยู ดับเบิลยู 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 ดอท ยู แค ยู ดอท คอม เชิญได้เลยนะครับเชิญได้เลยครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้ครับอีกทางเลือกหนึ่งในการลงทุนที่น่าสนใจนะครับบลจ.กสิกรไทยส่งกองทุน High Yield Bond อายุ หก เดือนชูโอกาสรับผลตอบแทนสูง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเสนอขายระหว่างวันที่ สี่ จนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้นะครับโดยคุณชัดชัยสฤษดิ์อภิรักษ์รองกรรมการผู้จัดการบลจ.กสิกรไทยได้เปิดเผยว่าระหว่างวันที่ สี่ ถึง เจ็ด เมษายนนี้ครับบลจ.กสิกรไทยจะเปิดเสนอขายกองทุนเปิด K-Enhance ตราสารหนี้ต่างประเทศ หก เดือน ซี เอส ประมาณการผลตอบแทนหลังหักค่าใช้จ่ายกองทุนจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเสนอขายจนถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนี้กองทุนนี้เนี่ยมีนโยบายป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวนสำหรับผู้ลงทุนที่เป็นบุคคลธรรมดาไม่ต้องเสียภาษีนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาหรือที่ K Asset Contact Center ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 ศูนย์ สอง หก เจ็ด สาม สาม แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกร แอสเซท ดอท คอม นะครับส่วนคุณผู้ฟังที่อยากไปเที่ยวเขาใหญ่ครับต้องที่นี่เลยครับเขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทมีบ้านพักสไตล์โดดเด่นบ้านโดมครับเพิ่มความสนุกสนานด้วยเครื่องเล่นหลากหลายสวนน้ำไดโนเสาร์แฟนตาซีล้านปีที่นี่จะทำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากยิ่งขึ้น ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง ถึง สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง ถึง สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เขาใหญ่แฟนตาซี ดอท คอม เชิญได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะแวะไปเที่ยวงานสัปดาห์หนังสืออย่าลืมแวะไปที่บูธของสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ ที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จนถึงวันที่ สิบ เมษายนนี้ บูธของ Think Beyond จะอยู่ที่ อี สิบเอ็ด โซน Plenary Hall นะครับ งานนี้ Think Beyond เอาใจคนรักการอ่าน ด้วยการจัดเต็มโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษภายในงานนี้เท่านั้นนะครับ งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ บูธของ Think Beyond บูธ อี สิบเอ็ด โซน Plenary Hall เชิญได้เลยนะครับ ส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับ เราจะให้ไปติดตามนะครับ เรื่องของสสวครับ ในการที่ไปที่เกาหลีใต้ล่าสุดอะไรจะเป็นโอกาสของผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม ผมเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริม วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว คุณสาลินี วังตาล ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ ท่านผอ.สาลินีสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ให้เกียรติสละเวลากลับมาคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ท่านผอ.ครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ครั้งที่แล้วคุยกันหลังจากกลับจากรัสเซียนะ พาพ่อค้าแม่ขายพานักธุรกิจไทยไปตั้งหลายคนยกตัวอย่างเช่นขายน้ำพริกเนี่ยก็ไปขายได้เป็นร้อยล้านในทริปเดียวก็
เออกลายเป็นน้ำพริกร้อยล้านไป ไม่ใช่น้ำพริกเผาแม่ประนอมนะ
<laughs> นะมาวันนี้ครับจะคุยเก็บตกหลังจากที่ทางสสวนะครับ
<laughs>
ได้ไปรุกยังที่เกาหลีใต้นะครับ ไปเกาหลีใต้รอบนี้ไปคุยกับใครไปเจรจากับใครได้ความร่วมมืออะไรกลับมาบ้างครับ
ค่ะ
ท่านผอ.สาลินีครับ
คือไปเกาหลีครั้งนี้เนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับ
เขาเนี่ยมีระดับการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่เกินกว่าประเทศไทยเรา
เขาล้ำหน้าเราไปใช่ไหม
ดัง โอ้ล้ำหน้าไปเยอะ
<laughs> ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะได้แก่เขานะฮะ ก็คือหนึ่งในธุรกิจรายใหญ่
ครับ
ซึ่งอันนี้ท่านรองนายกก็คงพยายามที่จะชักจูงเขาให้อยากมาลงทุนที่เมืองไทยเพิ่มแหละ
อ๋อ มาชวนชวนรายใหญ่ของเกาหลีให้มาลงทุนในเมืองไทยเพิ่มเออ
นะคะ อ่าอ่า ทีนี้อันที่สองก็คือในเรื่องของสตาร์ทอัพอ่ะ
ครับ
ผู้ประกอบการใหม่ที่มีนวัตกรรมเนี่ย เพราะเกาหลีเนี่ยเขาเป็นประเทศที่เอาจริงเอาจังในเรื่องนี้และประสบความสำเร็จมาก
อา ครับ
ดังนั้นก็พยายามที่จะไปเรียนรู้จากเขา แล้วก็ไปขอรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากเขาว่าง่ายๆอย่างนี้เถอะไปขอให้เขาช่วยแหละ
ครับ
และอันที่สามเนี่ยก็คือไปดูลู่ทางว่า เออเอกชนเราเนี่ยจะเข้าไปร่วมลงทุนกับเขาเนี่ยได้ในเรื่องอะไร
อืม ครับ
โดยเฉพาะในสิ่งที่เขาเด่นดังมากแล้วอยู่ในระดับอินเตอร์ คือพวกวงการที่เกี่ยวกับ entertainment
พวกภาพยนตร์พวกซีรีส์เกาหลีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องปกติก็คือไหนๆไปแล้วเนี่ยก็ต้องพาผู้ประกอบการเราเพื่อไปทำสิ่งที่เราเรียกว่า
<laughs> ครับ
business matching
อืม
นะฮะทีนี้ตอนนี้เนี่ยอยากจะขอคุยเรื่อง
ครับ
business matching ก่อนละกัน
ได้ครับ
คือที่ไปเกาหลีเนี่ยค่ะ พยายามที่จะเปิดตลาดใหม่
อืม
ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็พยายามหา ผู้ซื้อเนี่ยทางฝั่งเกาหลีเนี่ยที่เขาเป็นรายใหม่ไม่เคยทำธุรกิจกับไทยมาก่อน ก็พยายามชักจูงว่าให้มานัดมาเจอเจอกับผู้ประกอบการของเรา
จะได้มาจับไม้จับมือกันเสีย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องแฟชั่นแฟชั่นนี่ของเขาเดินนะ
อืม
แต่ของเราก็ยังมีสิทธิ์ที่บางทีเขาจะมีความสนใจหรือสั่งเราผลิตอะไรประมาณนี้
ใช่ ครับ
อันนึงที่เราเด่นมากๆเนี่ยคือเรื่องแอนิเมชัน
ครับ แอนิเมชัน
อ่าเรื่องเกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์
อา
นะคะ
ครับ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเอาพวกผลิตภัณฑ์ทางเกษตรมาแปรรูปไม่ได้แปลเป็นอาหาร
สินค้า
แปลเป็นของใช้
สินค้าเกษตรแปรรูปเป็นของใช้
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราเก่ง
อ๋อ
นะคะ เราก็พยายามจะไปหาทางให้เอกชนของเราเนี่ยเปิดตลาดใหม่ขึ้นมา
จะจะได้ไปขายของได้
ค่ะ ก็พากันไป สี่สิบ ผู้ประกอบการน่ะ
อ๋อ สี่สิบ ผู้ประกอบการในประมาณสัก สี่ห้า กลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีทั้งของสสวทั้งของกระทรวงพาณิชย์ด้วยผู้ประกอบการน่ะ
อ่า ครับ
เนื่องจากผู้ซื้อเนี่ยเขาเป็นรายใหม่
ครับ
ก็ต้องเข้ามา มันต้องมีการมาศึกษาดูสินค้า มันก็เลยต้องใช้เวลาพอสมควร แต่ว่าไอ้อย่างชนิดที่เป็น
อ๋อ เออ
firm order เลย
ครับ
ได้เป็นน้ำพริกร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่เกิด
ย ยังไม่ถึงขนาดตอนที่ไปรัสเซียใช่ไหม?
อืมอืมมันยังไม่เกิด เพราะว่าทางฝั่งรัสเซียเนี่ยเขาคุ้นกับของของเราแล้วไงคะแต่ครั้งนี้เนี่ยเราพยายามเอารายใหม่
มัน ครับ
เพราะเราจะเปิดตลาดนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคล้าย
นะคะ
ๆ กับพาหนุ่มสาวมาดูตัวกัน มานั่งกินข้าวกันก่อน
เอออะไรประมาณนี้
ยังไม่ถึงขนาดหมั้นหมายจับแต่งงานยัง <chuckles> ยังไม่ถึงขนาดนั้น
นะคะ ค่ะ ดังนั้นเนี่ยทางด้านแมทชิ่งเนี่ยก็ไม่ได้เน้นเรื่องยอดขายอะไร
ครับ
นะคะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีดีกว่า
เออ
นะคะที่
โดยเฉพาะพวก Tech สตาร์ตอัปใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ
อืม
ที่ไปเนี่ยเราไม่ได้ไปกันตามลำพัง
เออ ๆ ๆ
คือเราพาอาจารย์จากสี่มหาวิทยาลัย ที่เป็นภาคีของสสวเนี่ยไปด้วย
อ๋อ อืม จากที่ไหนบ้างครับ?
ก็ มีพระจอมเกล้าลาดกระบัง
อืม
พระจอมเกล้าบางมด อันนี้ก็ในเรื่องวิศวะล่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มามีสงขลา
พูดถึง มอ ใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์ทางด้านเคมีจะเก่งมากๆเลยนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ทางด้านอุบลราชธานี
อ๋อ อุบลมหาวิทยาลัยอุบล
นี่ก็เกษตรแปรรูป แล้วก็เกี่ยวกับพวกจักรกลนี่ก็เก่งอุบลราชธานีนะคะ
ครับ อา
ก็เป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับของสสวก็ไปกัน
ก็ สี่ แห่งก็มีพระจอมเกล้าลาดกระบังพระจอมเกล้าบางมด
บางมด
มี มอ นะครับ แล้วก็มีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อาสี่ แห่งไปด้วยกัน
นะคะ ก็พาท่านอาจารย์ไปดู เขาเรียกว่า Innovation Center เนี่ยอยู่สามศูนย์ด้วยกัน
อ๋อ ครับ
สองศูนย์เนี่ยอยู่ในกรุงโซล
อ๋อเออ
อันแรกเนี่ยเป็นของรัฐบาล
ๆ ๆๆ ครับ
เขาเรียก Innovation for Creative Economy นี่รัฐบาลเป็นเจ้าของเลยนะฮะ
อืม ครับ
เปิดให้คนรุ่นใหม่เนี่ยค่ะ ยังไม่ต้องมีไอเดียอะไรหรอก เข้าไปใช้สถานที่ของเขาได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย โอ้โฮ
ใช่ค่ะ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วก็เข้าไปแล้วเขาก็มีคนที่จะเป็นคล้ายๆที่ปรึกษา
ครับ
หรือคล้ายๆเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็น expert อะ
อา ๆ ๆ
มาช่วยบอกให้ว่านวัตกรรมที่ทางน้องเด็กๆเนี่ยควรจะให้ความสนใจเนี่ยอยู่ที่ไหนจะไปศึกษาหาได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ย
ครับ เป็นที่ปรึกษาเป็นโคชคอยมีไว้เตรียมให้บริการสำหรับคนที่มีไอเดียใช่ไหมครับโอ้อืม
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ แล้วเขาบอกว่าประเทศเขาเนี่ยมีศูนย์แบบเนี้ยอยู่สิบเจ็ดศูนย์ทั่วประเทศ
ตั้ง สิบเจ็ด ศูนย์ทั่วประเทศเลย โอ้โฮ แสดงว่าเอาจริงอะใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ใช่ต่อมาก็ไปดูที่มหาวิทยาลัยซกอัน
เป็นของเอกชนหรือของภาครัฐครับ
ของเอกชนค่ะ
อ๋อเออ
แต่มหาวิทยาลัยอันนี้เนี่ยสำคัญคือเป็นมหาวิทยาลัยที่มาดาม
ๆ
president ของเขาเนี่ย
เออ ๆๆเพราะท่านประธานาธิบดีเกาหลีใต้เป็นสุภาพสตรี
จบมาประธานาธิบดี ของ ใช่แล้วท่านเรียนจบวิชาวิศวกรรมไฟฟ้า
อ๋อ เออๆ
จากมหาลัยแห่งนี้
ครับ
ดังนั้นเดาได้ชัดเจนว่ามหาวิทยาลัยนี้เนี่ยจะต้องเก่งมากทางด้านวิศวะเรื่องเครื่องกล
<chuckles> อา
เขาก็มีคล้ายๆเป็น co-working space นี่เช่นเดียวกัน
ครับ
แต่อันนี้ไม่ได้เปิดให้ทุกคนหมายถึงว่าต้องเป็นนักศึกษาของเขาแล้วต้องมาลงทะเบียนกับเขาก่อน
ครับ เฉพาะนักศึกษาของเขา เปิดให้เฉพาะนักศึกษาของเขา
อ่าแล้วก็ที่มาลงทะเบียนกับเขาถึงแม้ถ้าไม่ใช่นักศึกษาเนี่ย
อา
ต้องมาลงทะเบียน
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อา <chuckles>
แต่อันนี้เนี่ยเขาให้ทางด้านมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างจริงจังเลย
อืม
ไอ้อันนึงเนี่ยก็ไปตามคณะใหญ่ของท่านรองนายกสมคิด
ครับ
ไปที่ศูนย์ Creative for Economy and Innovation นี่เหมือนกัน
ครับ
อยู่ที่เมืองที่เขาเรียกว่าเมืองแดจอนซึ่งตรงนี้เนี่ยไอ้ศูนย์เนี่ยเขามีชื่ออันหนึ่งเขาเรียกว่าไค เค เอ ไอ เนี่ยนะคะก็ไปแล้วก็บอกอ๋อในที่สุดที่ดังมากๆเลยอ่ะ
ครับ ครับ
คือเมื่อสักปีหนึ่งที่ผ่านมามั้งเนี่ยเขามีการแข่งขันหุ่นยนต์
อ๋อ อาๆ
นะฮะแข่งกันทั่วโลกเลยนะ
ๆ ๆ ๆๆ ครับ
สหรัฐยุโรปอะไรๆประเทศที่ญี่ปุ่นเลยมาแข่งขันกัน
ครับ
หุ่นยนต์เนี่ยเขาจะมีสิ่งให้ทำที่ยากๆมากๆเลย
อา ๆ
หนึ่งขับรถมาเองไม่มี control นะหุ่นยนต์ทำเองหมดนะ
อา ๆ
เปิดล็อกประตูเข้าไป
<chuckles>
ในห้องที่มนุษย์เข้าไม่ได้ดังนั้นเหมือนกับเวลาเกิดไฟไหม้หรืออะไรแบบประมาณนี้ค่ะ
อา ๆๆ เขาจะได้เอาไปช่วยกู้ภัยใช่ไหม?
เปิด ใช่เปิดโอ้ยยากๆทั้งนั้นเลยและไอ้หุ่นยนต์ไทยเนี่ยมันชนะเลิศ
อ๋อ เออ ๆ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 
ที่หนึ่งของโลกเลยอ่ะ
ครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านที่เชี่ยวชาญด้านหุ่นยนต์
ใช่แล้วค่ะแล้วก็นวัตกรรมประเภทไฮเทคทั้งหมดของเกาหลี
ครับ
รวมอยู่ที่ไอสถาบันไคเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยท่านรัฐบาลเขาเนี่ยท่านมาดาม
อ๋อ ครับ
president เนี่ยนะคะเพิ่งตั้งสถาบันนี้ขึ้นมาเนี่ยสองปี
ครับ อืมอือๆ
แล้วเขาเป็นที่รวบรวมคนประดาไฮเทคเก่งๆต่างๆนานาของประเทศเกาหลีเนี่ยมาอยู่ที่นี่
ๆ โอ้ ท่านผอ. ครับ คุยมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นได้ชัดเลยนะว่า รัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยเอาจริงเอาจังขนาดไหนในการส่งเสริมใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
โอ้โฮ นะครับ
ซึ่งท่านรองนายกของเราท่านก็บอกท่านเห็นแล้วท่านก็รู้สึกสะท้อนใจแต่เราก็ไม่รู้ว่ายังไงก็ต้องกัดฟันทำของเราบ้างใช่ไหมฮะ
ครับ อา ครับ
ทีนี้สิหลังจากไปดูทั้งหมดแล้วเนี่ย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่สาลินีและท่านอาจารย์ทั้งสี่ท่านเนี่ย
ครับ
เรามาสรุปร่วมกันนะ
อา ๆ ๆ
สิ่งที่เราได้นะ
ครับ
หนึ่ง ทางฝั่งเกาหลีเนี่ยก่อนที่เขาจะคิดอะไรขึ้นมาเลยเนี่ยนะ
อืม
เขาดูตลาดก่อน
ดูว่าตลาดต้องการอะไรอา
ใช่แล้วค่ะ
ตรงกับที่ตลาดต้องการหรือเปล่า
บางสิ่งเนี่ยเขาจะประมาณการไปในอนาคตอย่างเช่นไอ้ตอนที่เขาทำหุ่นยนต์เนี่ยตลาดยังไม่ได้มีความรู้เรื่องอะไรหุ่นยนต์มากมายหรอกแต่รู้แล้วแหละว่าแรงงานมันจะขาดแคลน
อืม
การที่จะเอาคนมาทำในสิ่งบางสิ่งเนี่ยมันอันตรายเกินไปกว่าที่จะใช้มนุษย์ดังนั้นจำเป็นต้องใช้หุ่นยนต์พอเขารู้แบบนี้แล้วเขาก็รู้ว่าตลาดมีความต้องการนี้มันจะสามารถเกิดขึ้นมาได้เป็นเชิงพาณิชย์ได้
ครับ
แล้วดังนั้นน่ะเขาจึงค่อยๆมาสร้างเอานวัตกรรมต่างๆมารวมตัวกัน
เพราะฉะนั้นคือดูความต้องการของตลาดไม่ใช่ปัจจุบันแต่คาดการณ์ความต้องการของตลาดในอนาคตด้วย
ใช่ใช่แล้วค่ะแล้วเขาก็ไม่ได้มีแต่เฉพาะไอ้ไฮเทคมากๆอย่างหุ่นยนต์นะ
ครับ
เขามีเรื่องแบตเตอรี่เรื่องอะไรไม่รู้อาจารย์ทางพระจอมเกล้าอ่ะไปดูในรายละเอียดมันบางทีมันไม่ใช่ของที่ยากซับซ้อนอะไรมากมาย
ครับ
อาจารย์บอกว่าแบบนี้ของไทยเราก็ทำได้
อา
แต่เพียงว่าปัญหาของเราคือพอทำขึ้นมาแล้วเนี่ยเราอยากเอามาทำต่อเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นนั้นไง
ส่วนใหญ่จะจะอยู่บนหิ้งไม่ค่อยเอามาสู่ห้างได้ทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ดังนั้นเนี่ยค่ะเราก็จะจำเป็นที่จะต้องเอาสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมาปรับทำให้มันเป็นเชิงพาณิชย์ขึ้นมาให้ได้
ครับ นะ
เพราะว่าต้องอย่าลืมว่า
ครับ
นวัตกรรมเนี่ยมันแปลว่าการเอาความรู้เนี่ยมาทำให้มันเป็นเงิน
<chuckles> อันนี้เห็นชัดเลยไม่ต้องแปลซ้ำเลย
<laughs> เออนี่คือนวัตกรรมแต่ว่าการเอาเงินมาทำให้เกิดความรู้เนี่ยคือรีเสิร์ช
อืม ครับ
ดังนั้นต้องมีนวัตกรรมในสัดส่วนที่เยอะเพื่อว่ามันจะผลักดันให้อุตสาหกรรมของเราเนี่ยดำเนินไปได้
เอาละครับ อยากให้ผอ.ช่วยสรุปเลยครับ
อ่าทีนี้ พูดในทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมเลยนะ
ครับ ครับ
มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าลาดกระบัง
ครับ
กำลังอยู่ในระหว่างที่จะเอาเทคโนโลยีของมหาลัยเนี่ย
ครับ
มาลงที่ไอศูนย์ Startup Center ของธนาคาร เอส เอ็ม อี จะต้องเกิดการผนวกสิ่งนี้ขึ้นมา
ครับ อืม
คือตอนนี้ธนาคารเนี่ยเขามีสิ่งที่เรียกว่า co-working space แล้วอ่ะ
ครับ ที่ เอส เอ็ม อี Bank
อ่ามันมาง่ายไงฮะ
ครับ มาลงที่ Co-working Space ที่ธนาคาร
เนี่ยค่ะ
เอส เอ็ม อี Bank
ใช่จะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วยมันจะไม่ใช่เป็นแค่
แถวแถวซอยอารี
working space ธรรมดาแต่ว่าสิ่งที่รู้แน่ๆคือเราต้องทำให้
ครับ
innovation center เนี่ยเกิดขึ้นให้ได้
ต้องต้องทำให้ Innovation Center ในบ้านเราเกิดขึ้นให้ได้ซะก่อน
ใช่
อ๋อ นี่คือขั้นแรกให้ได้ซะก่อนใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่และ innovation center เนี่ยต้องอยู่ในทำเลที่คนรุ่นใหม่คนหนุ่มคนสาวเขาสามารถไปได้ไม่ใช่อยู่ลึกลับลี้ลับที่ไหนยังไง
ครับ แล้วถ้าเทียบโอกาสทางการค้าการต่อยอดการร่วมทุนระหว่างกันระหว่างโอกาสไทยกับเกาหลี แล้วก็ไทยกับรัสเซียเนี่ย มันจะใกล้เคียงกันไหมครับ มันจะต่างกันไหมครับ ท่านผอ.ครับ
มันต่างเยอะ
อืม
ของเกาหลีคือเรารับการถ่ายทอดเทคโนโลยีซึ่งมันมีผลกับอนาคตมาก
ครับ
ในส่วนของรัสเซียนั่นก็คือการค้าการขายทั่วไป
ก็คือค้าได้เลยใช่ไหม แต่เกาหลีคงต้องรอขั้นตอนอีกสัก
ค่ะใช่
สองสาม ขั้นตอน อ่า กว่าจะตกล่องปล่องชิ้นกัน
ใช่แต่ว่าถ้าเรา รับเทคโนโลยีเข้ามาได้เนี่ยอีกอันนึงที่จะเป็นรูปธรรมได้คือ กระทรวง SME ของเกาหลีเนี่ยเขาให้ความช่วยเหลือ
อ๋อ เอส เอ็ม บี เอ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เขาจะช่วยอะไรเราได้บ้างครับหน่วยงานนี้
อ๋อ ก็หนึ่ง คือเขาให้เราเนี่ยเอาพวก tech startup ของเราเนี่ยสามกิจการ
ครับ
ไปบ่มเพาะที่ประเทศเกาหลีของเขาได้ฟรีหนึ่งปี
อืม สามกิจการนี่เป็นใครยังไงครับ
ก็คงจะต้องมาคัดเลือกไงคะ
อ๋อ ให้โควต้าสามที่ ว่างั้นเถอะ
ใช่ สามกิจการซึ่งกิจการหนึ่งอาจจะประกอบด้วยบุคคลประมาณอาจจะเกินหนึ่งคนนะคะ
อืม ครับ อ๋อ โอเค ให้โควต้าสามที่
เขาให้สามที่
สำหรับ Tech Startup ให้ไปเพาะบ่มที่เขา
ใช่ ใช่ เขาให้เรามาดูว่าในบรรดา SME ของเราเนี่ยมีความต้องการเทคโนโลยีทางด้านไหน
ครับ
แจ้งเข้าไป เขาจะไปหาดูว่าฝ่ายเกาหลีเขาเนี่ยมีธุรกิจใดที่มัน match กัน
อืม
จะมาพัฒนาให้เลยแหละ coaching แบบ one on one เลยอ่ะ
อ๋อ
สุดท้ายก็คือเขาอยากจะให้ฝั่งเขากับเราเนี่ยมาทำการ joint venture กันร่วมลงทุนกัน
อ๋อ อ๋อ นี่คือไฮไลท์เลยนะฮะ อันที่หนึ่งก็คือเขาเปิดโอกาสให้เราเนี่ยไปเพาะบ่มที่เขาให้โควต้ามาสามที่
ใช่
อันที่สองเราต้องการเทคโนโลยีขนาดไหนเนี่ยเขาก็จะช่วยส่งเสริมให้
ใช่
และอันที่สามเนี่ยก็มา joint venture กันใช่ไหมฮะ
ใช่
โห อันนี้ผมว่าเป็นรูปธรรมแล้วก็เห็นภาพชัดมากขึ้น เพียงแต่รอเวลาจะให้มันเกิดได้จริงเท่านั้นใช่ไหมครับผอ.ครับ
คืออันนี้เนี่ยข้อดีก็คือมันเกิดขึ้นกับตัวผู้ประกอบการแต่ละรายเองโดยตรง
ครับ
แต่สิ่งที่น่าจะเป็นคุณูปการและเป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจของเราโดยภาพรวมคือไอ้ Innovation Center
อ๋อ เราต้องแจ้งเกิดให้ได้นะ
ใช
คือ่พูดง่ายๆก็คือตอนนี้เกาหลีใต้ก็พร้อมจะเป็นพี่เลี้ยงให้เราด้วยแล้วใช่ไหมครับผอ.ครับ
ใช่ค่ะ
นะ
ใช่
จะฝากความหวังจะให้กำลังใจหรือฝากคำแนะนำอะไรไปยังผู้ประกอบการ SME เชิญครับผอ.ครับ
ค่ะในวันนี้ที่เรามาโฟกัสเนี่ยคงพูดเรื่องสตาร์ทอัพเยอะนิดหนึ่งนะฮะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทางภาครัฐนี่จะไปมุ่งเฮไปแต่สตาร์ทอัพหมายถึง SME ที่กำลังทำกิจการอยู่เนี่ยเราก็ดูแล
ครับ
นะคะ เนี่ยในเรื่องการพาไปต่างประเทศตามศักยภาพของท่าน
ครับ
หรือว่าพยายามที่จะให้ท่านค้าขายทางด้านออนไลน์ด้วยกันให้ได้
ครับ
นะฮะ และอีกอันนึงเราก็อย่าลืมโครงการที่เราเรียกว่า Turn Around
อืม
สำหรับพวกผู้ประกอบการที่รู้สึกว่าของตัวเองมันเริ่มสะดุดนะคะ
ครับ
ต้องอยากจะหาทางฟื้นฟูกิจการขึ้นมา
ครับ
ซึ่งไอ้ทางพวกที่เราเรียกว่า Regular SME แล้วก็ Turn Around เนี่ย
ครับ
จะรับสมัคร หนึ่งหมื่น รายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตอนนี้ยังไม่เต็ม ท่านยังสามารถสมัครได้
สมัครที่ไหนครับ
ก็โทรไปที่ call center ของสสว หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง
หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง นะครับ หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
call center ของสสวสมัครโครงการนี้ได้โครงการ
ใช่ค่ะ
Turnaround นะฮะ
Turnaround แล้วก็ Regular SME ถ้ากิจการของท่านไม่ได้มีปัญหาอะไร ท่านก็ทำเรื่องสมัครมาที่ Regular SME
ครับ
แต่ถ้าท่านต้องการการฟื้นฟูท่านก็สมัครไปที่ Turnaround
หนึ่ หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง เบอร์ตรงของสสวนะครับฮอตไลน์สายด่วนเชิญได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วไม่ก็ไปรับการปรึกษาจากศูนย์ที่เราเรียกว่า One Stop Service ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่
อืม
สิบเอ็ด ศูนย์แล้วตามจังหวัดต่างๆนะคะ
ของสสวก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตติดตามความคืบหน้านะฮะของสสวหรือของหน่วยงานต่างๆนะครับที่รุกไปเพื่อจะสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการ SMEs ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพนะครับกันในโอกาสต่อๆไปนะครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านผอ.สาลินีครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณท่านยุทธนาเช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณสาลินี วังตาลผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวนะครับมาคุยให้เราฟังเก็บตกจากการไปเยือนเกาหลีใต้ล่าสุดมีอะไรดีๆเยอะเลยสำหรับโอกาสของผู้ประกอบการไทยนะครับเราจะติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องสำหรับการไปเปิดตลาดใหม่ๆให้กับผู้ประกอบการ SMEs แล้วครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเวลาหมดแล้ว Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงจะกลับมาใหม่ที่นี่พรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง